อัปเดต ไฟต์บังคับ ไฟต์ตัดเชือก WBC รุ่นแบนตัมเวทและซูเปอร์ฟลายเวท รุ่นแบนตัมเวทแชมป์โลกคนปัจจุบันได้แก่โนนิโต โดแนจูเนียร์สำหรับโนนิโต โดแนจูเนียร์เป็นแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์กำลังจะขึ้นป้องกันแชมป์ไฟต์บังคับกับเรมาร์กาบันโยแชมป์เฉพาะกาลเพื่อนร่วมชาติในวันที่ 11 ธันวาคมนี้สำหรับไฟต์ตัดเชือกจะเป็นของนวพลนครหลวงโปรโมชั่นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 จะต้องขึ้นชกตัดเชือกและชิงแชมป์ WBC Silver กับเจ้าของตำแหน่งและรองอันดับที่ 2 ชาวออสเตรเลียเจสันโมโลนีต่อไปนั่นเอง รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทแชมป์โลกยังว่างอยู่ โดยเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตเจ้าของตำแหน่งคนเก่าชาวไทยและรองอันดับที่ 1 คนปัจจุบันจะขึ้นชิงแชมป์โลกที่ว่างกับคู่ปรับเก่าอดีตแชมป์โลกเส้นเดียวกันนี้ชาวเม็กซิกันคาร์ลอส เควลาสรองแชมป์โลกอันดับที่ 3 คนปัจจุบันส่วนแชมป์แฟรนไชส์เป็นของฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าชาวเม็กซิกันจะขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งต่อไปควบกับตำแหน่งซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA กับคู่ปรับเก่าชาวนิการากัวโรมันกอนซาเลสที่ปัจจุบันหลังรองอันดับที่ 2 ของรุ่นอันเป็นการพบกันในภาคที่ 3 ของทั้งคู่ซึ่งทางแมตช์รูมนั้นแจ้งว่าจะประกาศให้ทราบถึงวันเวลาและสถานที่ในเร็วๆนี้และผู้ชนะระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษกับคาร์ลอส เควลาสและเอสตราด้าโรมันกอนซาเลสนั้นทาง WBC ก็จะให้มาพบกันเป็นไฟต์ต่อไปสำหรับไฟต์ตัดเชือกนั้นเปโด เกวาร่ารองอันดับที่ 4 และอดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ชาวเม็กซิกันจะได้ขึ้นตัดเชือกกับเฟอร์นันโด มาร์ติเนสรองอันดับที่ 4 และแชมป์ WBC Silver ชาวอาร์เจนตินาต่อไปแต่หากว่าทางมาร์ติเนสไม่พร้อม WBC จะหาคู่ตัดเชือกคนใหม่ให้กับเกวาร่าต่อไปนั่นเอง